Lakoi Play สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้มาพบกับรีวิว ไอ ดี ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ของเรา ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่อง lakoi Play เนี่ย ก็ฝากกดปุ่มสีแดงๆ เล็กๆ ด้านล่างด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ไอ ดี ของคุณ Estlner นะฮะ ar ห้าสิบหก นะครับ หลังจากเรารีวิว ไอ ดี สายกลางๆ ไปหลาย ไอ ดี แล้วเนี่ย เรากลับมาดู ไอ ดี สาย
私と私の
ค่อนข้างรวยแต่ว่าผ่านคอนเทนต์ยังไม่ได้ครบกันดูบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราไปพบกับผู้สนับสนุนของช่อง lakoi ก่อนนะครับ ไปดูกันเลย ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเกม Genshin Impact เนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี คือเลข ไอ ดี ของคุณกับชื่อตัวละครก็สามารถเติมได้แล้วนะฮะ และเล่นระหว่างรอได้ด้วยนะ และเล่นอยู่เพชรเข้า ไอ ดี เลย ผมลองมาแล้ว แล้วก็ราคาถูกกว่านิดนึงด้วย เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop อย่าลืมตัวแอดนะ หรือกดที่ลิงก์ใน description ก็ได้ และนอกจากเกม Genshin Impact เนี่ยก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็ฝากเอาไว้กับ Richman Shop นะครับทุกคน โอเค จะขายสปอนเซอร์ต้องขายใน ไอ ดี สายรวยใช่ไหม ไอ ดี นี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่ายังผ่าน Abyss ไม่ได้ครบ แต่ว่าตัวกับอาวุธเนี่ยเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ เจ้าของ ไอ ดี นี้เนี่ยอวยฮูเต๋ามากเป็นพิเศษ แล้วก็อยากให้ช่วยดูเรื่อง Artifact ให้ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า อยากให้ทุกคนเห็นตัวละครก่อนว่า ไอ ดี นี้เนี่ยก็มีตัว ห้า ดาวค่อนข้างเยอะนะครับ
お兄さんが病気になった。
โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวที่เก่าหน่อยก็คือเป็น
イルチャールのお兄さんが看病
ของ
て。
ไอเมืองหลีเว่เยอะมากๆ แต่ว่า ห้า ดาวของอินาซุมะเนี่ยมีแค่ตัวเดียวคือ raiden shogun นะครับ แล้วก็อย่างอายากะ yoimiya อะไรเงี้ยก็ไม่มีเลยนะ คาซึฮะก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเรียก ไอ ดี นี้ว่าเป็น ไอ ดี สายรวยช่วงต้นก็ได้นะ <laughs> อาจจะเติมตอนแรกๆ แล้วก็อาจจะหยุดเติมไปช่วงหลังนะ ฮูเต๋าเนี่ยอวยจัดเต็มนะฮูเต๋า
イルチャールの。
เก้าสิบ แล้วก็ Staff of Homa นะครับ อันนี้คือหอกที่โกงที่สุดในเกมนี้นะ Artifact เป็นสีไฟสวยๆ แล้วก็โอ้โห crit rate เจ็ดสิบ crit damage สองร้อยยี่สิบแปดโอ้ผมว่าตัวนี้น่าจะเคลียร์ได้ทุกอย่างนะอุ้ยฮูเต๋าปลดสามด้วยครับ อ่ะทีนี้เราเห็นฮูเต๋ามาแล้ว เรามาดูหน่วย support ฮูเต๋ากัน ซิงชิว ซิงชิวเวลเจ็ดสิบ ดาบ Sacrificial Sword เวลแปดสิบนะฮะ แล้วก็ Artifact ก็เป็นเซตสองน้ำสอง Noblesse ที่ยังอัพไม่เต็มนะนาฬิกาบวกสิบแปด อยู่เลยนะ แถมเป็นนาฬิกา Energy Recharge ด้วยนะ Energy Recharge น่าจะล้นนะ ล้นไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่า Crit Damage ใช้ได้อยู่ ก็เป็นซิงชิวที่ยังไปได้อีกไกลเลยนะ ผมคิดว่านะ เริ่มจากการเปลี่ยนนาฬิกาแล้วก็อัพอาวุธให้เต็มนะครับ ก็คอนเซปต์ของผมนะฮะ ถ้าอวยตัวไหนแล้ว อย่าลืมปั้นตัวที่มาชงให้ตัวนั้นด้วยนะ ก็คือปั้นตัวอวยของตัวอวยอีกทีนึง อย่างเช่นถ้าคุณอวยฮูเต๋าเนี่ย ถ้าซิงชิวคุณไม่ full เนี่ยเท่ากับว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นสายอวยฮูเต๋าที่แท้ true นะ ถ้าถ้าอวยฮูเต๋าจริงๆเนี่ยทีมสี่ตัวต้องจัดเต็มหมดเพื่อแสดงศักยภาพของคุณฮูเต๋าออกมาให้เต็มที่ที่สุดประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นซิงชิวซิงชิวนี่ยังไม่เต็มนะ talent ก็ยังไม่เต็ม talent ขาดอีกเยอะเลย แล้วก็เวลก็ยังไม่เต็มเลื่อนขั้นก็ยังไม่ได้เลื่อนเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไปได้อีกนะครับ ซึ่งซึ่งการอัพซิงชิวเพิ่มจะทำให้ฮูเต๋าเก่งขึ้นด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้นะฮะ อ่ามาดูตัว damage อีกตัวกัน การยูนะเวลเก้าสิบเต็มนะ อาวุธเป็นธนูเอมอสเวลเก้าสิบด้วยโหไอดีนี้มีตัวห้าดาว damage ขี้โกง broken tier สองตัวพร้อมอาวุธประจำตัว artifact เป็นเซตน้ำแข็งนะครับ น่าสนใจนะใช้เซตน้ำแข็งนะครับ ไม่ใช่เซต Wanderer นะ crit rate สิบเก้า crit damage ร้อยเก้าสิบเก้าโอเคอยู่ เซต Wanderer ไม่มีนะ น่าจะเป็นการยูสายน้ำแข็ง talent ธนูเวลเก้าโอเคฮูเต๋าแปดสิบสิบโอเค เอ๊ะ อันนี้ก็เท่ากับเจ็ดนะดิ อ่า โอ้โห ผมได้เวลาซนแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะ ไอดีนี้มีโมล่าตั้งสี่ สี่ล้านห้านะครับ ก็หลังๆมีคนชอบคอนเซปต์เรานะครับ ไอดีซนละคลิกอะไรอย่างงี้แบบทิ้งลายเซ็นไว้ว่าลาก่อยได้เข้ามารีวิวนะครับ ผมคิดว่าการที่เจ้าของ ไอ ดี เนี่ยปลดฮูเต๋า ซี สาม ขนาดนี้เนี่ย เนี่ย ซี สาม เนี่ย แต่ว่า Talent Skill E เนี่ยเวลสิบเนี่ยน่าเกลียดมากๆเลยอย่างน้อยมันควรจะสักสิบสองอ่ะ เพราะฉะนั้นผมขอซนหนึ่งดอกแล้วกันนะ ไม่ทิ้งไปสิบได้ยังไงอ่ะ มันต้องสิบสองสิบสามไปแล้วอ่ะ เออผมกดให้แล้วเนี่ยฮูเต๋าแรงขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยประสบความสำเร็จในการรีวิวแล้ว อ่ะ การยูสายน้ำแข็งผ่านไป จงหลีเวลแปดสิบถือหกเจ็ดเวลเจ็ดสิบนะครับ ทำไมหกเจ็ดเวลเจ็ดสิบวะเนี่ย แล้วก็เป็นเซต Noblesse อย่างเดียว โอ้โห อันนี้บิวแปลกๆนะ เข้าใจเลยว่าทำไมอยากให้มาดู artifact artifact เนี่ยนอกจากสองตัวหลักแล้วเนี่ย ก็จะดูแปลกๆ คือ crit rate crit damage โอเคนะ แต่ว่าเซตมันไม่ค่อยใช่อ่ะ แต่เข้าใจว่าเล่นจงหลีสายอุกกาบาตนะ ไม่มีเซตดินใส่เหรอ อืม อ๋อนี่ไง เอ้า ถ้วยนี้ก็ใส่ได้นี่ อ๋อ มันเป็นถ้วย เอช พี อ๋อ คือเซตดินไม่ครบว่ากันเถอะ ก็เลยใส่เซตนี้โอเค อ่ะ เรา เราจะยังไม่แก้ ไม่แก้จงหลีนะ เพราะเราว่ามันบวกยี่สิบหมดแล้วอะแล้วก็จริงๆผมว่ามันควรอัพหอกนะเนี่ย ถ้าซนได้ผมซนแล้วเนี่ย คือหอกเจ็ดสิบนี่น่าเสียดายมากเลย หอกเจ็ดสิบจากเก้าสิบนี่คือเสีย base attack ไปเยอะเลยนะครับ โอ้ทาทักเดียวว่าเก้าสิบ โว้สกายวอร์ดฮอปฮาร์ปเก้าสิบอู้เซตสองน้ำสองกาเดียเตอร์ปลดหนึ่งด้วย แต่ว่า talent ไม่สุดนะครับ talent E นี่ยังน้อยอยู่เลย โหแต่ นี่ก็ถือว่าศักยภาพสูงมากนะตัวเนี้ยเพราะมีอาวุธที่แบบ จะบอกว่าอาวุธประจำตัวก็ไม่ยังไม่ใช่ แต่ว่ามันก็ดีที่สุดแล้วอะ เทียบแบบมัน ไอ้ธนาเกลียเนี่ย Skyward Harp กับ Rust เนี่ยคือแบบโหแบบเยี่ยมมากแล้วนะ น้องคลีเวลเก้าสิบถือสมุดประจำตัว ก็ไม่เชิงประจำตัวหรอก แต่ก็นั่นแหละดีที่สุดแล้วนะครับ ไอ้สมุดบวก crit rate ห้าดาว เซต เซตก็ดีอุ้ยน้องคลี น้องคลีปลดสองด้วยอ่ะ
爆弾持ちすぎたのかな。
อู้ crit rate crit damage ดีมากเลย ทีนี้เนี่ยโอ้โหแล้วดีลุกก็เก้าสิบแล้วเนี่ยโอ้โหดีลุกเก้าสิบมีดาบ move ด้วยโอ้โหเซตสี่ไฟจัดเต็มด้วย โหไอดีนี้ artifact ไฟแบบเยอะไปปะวะ คืออันนี้เห็นปัญหาชัดเจนนะเพราะว่าปั้นตัวไฟเต็มสามตัวอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าตัวน้ำเนี่ยมีตัวเดียวที่แปะได้ดีคือซิงชิวเนี่ยคือจะมีปัญหาคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาลง Abyss ก็เลือกได้ตัวเดียวนะครับถ้ากับว่าคลีกับดีลุกเนี่ยค่อนข้างปั้นมาฟรีนะนึกออกไหมคือคือมันก็ไม่ฟรีหรอกแต่แค่ว่ามันจะใช้ศักยภาพได้ไม่เต็มที่แต่ก็คือเอาออกมาเล่นได้สลับกันเล่นได้ตามโอกาสนะครับก็
爆弾持ちすぎたのかな。
ก็ไม่แย่แต่ก็นั่นแหละคือถ้าเกิดเอาทรัพยากรไปปั้นตัวอื่นอะไรเงี้ยมันก็จะ
あれ、
เคลียร์ได้เยอะกว่านี้อีกนะโดยเฉพาะ
ドドコ。
Abyss ที่เจ้าของ ไอ ดี ยังเคลียร์ไม่หมดนะ จีนเวลแปดสิบห้าถือดาบ Festering Design Artifact ไม่มีอะไรเลยนะเป็นเซตแบบผสมผสมกันนะ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรจีนมันก็ไม่ได้ต้องสุดอยู่ละชีชีแปดสิบข้ามไป raiden shogun แปดสิบถืออาวุธประจำตัวว่าหกสิบ โอ้โหอันนี้เป็นโชกุนที่ไม่ได้ปั้นนะไม่น่าเชื่อนะ ตั้งแต่เรารีวิว ไอ ดี มานี่น่าจะเป็น ไอ ดี แรกๆเลยที่ที่มีโชกุนที่มีอาวุธประจำตัวด้วยแต่ปั้นไม่สุดอ่ะ คือแบบปั้นไม่สุดจริงๆอ่ะเนี่ย talent ก็แหว่ง สี่สิบ ต่างๆ raiden shogun ปั้นไม่สุดก็คือเล่นไม่ได้นะไม่เหมือนกับแบบจีนอย่างเงี้ยมันคนละแบบใช่ไหมอันนี้เป็น sup อันนี้เป็น main ดี พี เอส ก็คืออย่างเงี้ยปั้นไม่สุดก็เล่นได้บ้างแต่ว่านี่คือปั้นไม่สุดคือเล่นไม่ได้เลยนะเป็นภาระของทีมนะ อาเบโดเวลหกสิบโหอันนี้น่าเสียดายมากเลยอะ คือตอนนี้ทีมที่เป็นทีมที่เก่งที่สุดของฮูเต๋าเนี่ยคือฮูเต๋าซิงชิวจงหลีแล้วก็อาเบโด เป็นแบบเซตของมันเลยเพราะว่าจงหลีอาเบโดเนี่ยเป็นสันพ้องดินแล้วก็มันจะเหมือนกับฮูเต๋าเนี่ยมันจะได้เศษโล่จงหลีแล้วก็ได้เศษโล่ที่ของอาเบโดด้วยทำให้ฮูเต๋าปลอดภัยมากๆแล้วก็ damage แรงมากๆเพราะมันเติมจากซิงชิวกับอาเบโดด้วยนะ แต่ ไอ ดี นี้เนี่ยน่าเสียดายคือปั้นอาเบโดไว้ค่อนข้างน้อยมากเลยนะ ถ้าถ้าเจ้าของ ไอ ดี ครับอยากจะอวยฮูเต่านะผมแนะนำคือไปทำตี้นี้ให้ full นะคือไปทำซิงชิวให้เต็มจงหลีให้เต็มแล้วก็อาเบโดให้เต็มแค่นี้เองอันนี้เป็นตี้ในฝันเลยของฮูเต่านะครับ มีเซียเวลหกสิบด้วยนะไม่ได้ปั้น เคยฉิงเวลเก้าสิบถือดาบอาคิล่า แต่ว่า artifact แบบแหว่งแหว่งนะ artifact แหว่งมากเลย อ๋อแต่มันก็มีอยู่นะแต่มันแค่ไม่ได้ใส่แต่ผมเข้าใจว่าคงไม่ได้เล่นแล้วโคชิเคอชิงช่วงนี้นะ เวนติเวลแปดสิบ หูยอาวุธห้าดาวโคตรเยอะ Energy for the End นี่ผมว่าเป็นไอดีแรกเลยนะที่ผมเห็นมีธนูเนี่ย คือต้องต้องทุ่มขนาดไหนเปิดธนูเนี่ยเพราะช่วงนั้นนี่ยังไม่มีการันตีตู้อาวุธแบบสามชิ้นได้แบบทุกวันนี้นะ Artifact จัดเต็มนะครับ คือเวนตินี่เป็นตัวที่เต็มตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วทำไม crit rate แปด crit damage ร้อยเจ็ดสิบห้าวะเนี่ย เข้าใจอะไรผิดแน่เลย นั่นไง โอ้โห อันนี้อาการอาการไม่ค่อยดีนะ เวนเวนตินี่ดูสุขภาพดีแต่ว่าได้รับการวินิจฉัยว่าแปลกๆแล้วเหมือนกัน คือต้องบอกว่าเวนติเนี่ย ถ้าจะเล่นสาย crit damage เนี่ยก็ต้องมี crit rate ด้วยนะครับ แต่ถ้าจะไม่เล่น crit rate เนี่ยก็คือต้องไปไปเล่นสาย Elemental Mastery เลย แต่ว่าพอมีอาวุธอันนี้เนี่ย มันก็เล่นได้หมดนะ เอาจริง แต่อย่างเงี้ยผมว่ามันควรจะเป็นหมวก crit rate ว่ะ <laughs> เพราะมันเป็นหมวก crit crit damage แล้วมันดูแปลกมากเลยอะมีหมวก crit rate ไหมอะไม่มีเลย เออไม่เป็นไรเราทิ้งไว้แล้วกัน แต่ดูดิมันเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย เปลี่ยนหมวกเป็นหมวก Elemental Mastery ยังได้เลยนะครับ ตลกดีอ่ะแต่ไม่เป็นไรเวนติตัวนี้เต็ม เบนเน็ตมี Skyward Blade เวลเก้าสิบ โอ้เบนเน็ตนี่ก็ full นะเนี่ยซูโคสเจ็ดสิบ เจ็ดสิบอ่ะที่เหลือไม่ค่อยได้ปั้นละ อ่ะโอเค พอเห็นภาพไปดีนี้ละ หลักๆก็คือเท่าที่ผมเห็นเนี่ยคือยังไงตัวถ้าจะให้จัดตี้ที่แบบเทพที่สุดสองตี้นะ อันนี้คือโจทย์ของเราใช่ไหม ตี้แรกเนี่ยต้องเป็นตี้นี้แน่นอนนะคือฮูเต๋าซิงชิว จงหลีอาเบโดนะครับ
了解。
แต่ปัญหาของตี้นี้เนี่ยคืออาเบโดเนี่ยจะเสริม damage ไม่ได้เลย แต่ฮูเต๋าถือโฮมาปลดสามเนี่ยก็อาจจะทำ damage เพียงพอได้ด้วยตัวเธอเองก็ได้นะแค่ว่าต้องแบบเล่นเนียบๆหน่อยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยการบ้านก็คือไปเอาตัวที่ยังไม่เต็มสามตัวหลังเนี่ยเอาขึ้นมานะครับ ทีนี้ ปัญหาเนี่ยจะอยู่ที่อีกตี้หนึ่งเพราะว่าเราไม่สามารถใช้น้องคลีกับดิลุกได้เลยครับเพราะว่าซิงชิวเนี่ยมันจะแย่งกันใช่ไหม เพราะว่าตัวตัวน้ำเนี่ยก็ไม่มีแล้ว ไอดีนี้ไม่มีโมนาแล้วก็ไม่ได้เปิด kokomi ด้วย kokomi ก็ก็ไม่ค่อยเหมาะเอาจริงนะ กับดิลุกกับคลีอ่ะเพราะฉะนั้นตัวชูโรงเราจะเป็นการยูสายน้ำแข็ง
指令をお出しください。
ซึ่งการยูสายน้ำแข็งเนี่ยต้องเล่นคู่กับตัวน้ำแข็งอีกตัวถึงจะดีที่สุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ขอนำเสนอดิโอนาแต่ว่าดิโอนาไอดีนี้ไม่ได้ปั้นเวลสี่สิบ
私に任せな
แล้วก็ตัวน้ำตัวน้ำที่
さい。
ถ้ามี kokomi หรือมีโมนาเนี่ยเอามาใส่สล็อตนี้ได้แต่เนื่องจากไม่มีเนี่ยผมก็จะลองใส่เป็นทาทาเกลีย
待ちくたびれてたところだ。
แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเวนติซึ่งก็เข้ากันดีอยู่แล้ว
音階調整終わり。
เวนติคือใช้คู่กันอยู่แล้ว ก็จะเห็นได้ว่า ไอ ดี นี้เนี่ยถึงจะดูเหมือนกับว่าตัวละครเยอะอาวุธเยอะเนี่ย จัดตี้เต็มๆสองตี้ยังยากเลยนะครับแล้วก็อย่างตี้ทาทาเกลียเนี่ยถ้าจะเอาทาทาเกลียนำเนี่ยก็ต้องเล่นคู่กับเซียงหลิงใช่ไหม ทีนี้เซียงหลิงก็ไม่ได้ปั้นเหมือนกันเซียงหลิงเวลหกสิบ
待ちきれない。
ตี้ตี้เนี้ยเออ จริงไอดีเนี้ยจัดจัดตี้นี้ได้อีกตี้หนึ่งนะเป็นตัวลมเงี้ยตี้เนี้ย
今こそ出陣の時。わ、私頑張る。
ตี้นี้ได้อีกตี้หนึ่งแต่ว่าแทบไม่ได้ปั้นเซียงหลิงเลยเพราะฉันก็เล่นไม่ได้นะ จริงเอาโฮมาให้เซียงหลิงยังได้เลยนะ คืออย่างเซียงหลิงตัวเนี้ยอัพ talent ซะหน่อยนะ โยก artifact ของดีลุกมาให้ทั้งหมด แล้วก็เอาหอกอ่ะสมมุติเอาหอกเจดมาใส่อ่ะ หรือโฮมามาใส่อ่ะ เป็นเซียงหลิง god เลยนะครับ อันนี้ผมก็ผมแนะนำเสริมนะ เป็นทางเลือกนะครับ แต่ว่าถ้าตี้หลักเอาเท่าที่ตัวที่ปั้นมาตอนนี้ก็คือสองตี้นี้ แล้วก็พยายามเอาทาทาเกลียแปะน้ำให้การยูเอาซึ่ง ต้องให้เวนติปั่นน้ำอ่ะ คือทาทาเกลียมันแปะน้ำไม่ได้ตลอด แต่อย่างเงี้ย อย่างถ้าจะเล่นตี้นี้ใช่ไหม ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าจะให้ศัตรูแข็งตลอดอ่ะ ก็คือทาทาเกลียแปะน้ำ แล้วก็เวนติ burst แล้วก็ปั่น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  แล้วก็การยูยิงไป ประมาณเนี้ย เพราะว่าจะไปเล่นสาย melt ก็ไม่คุ้ม เพราะว่าเป็น artifact set Blizzard อะเล่นสายเล่นสายนั้นก็ไม่คุ้มถูกไหม มันก็เลยทำให้ damage ออกมาไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าทาทาเกลียมันก็ <laughs> มันเหมือนแย่งแย่ง fill time กันอะถ้าจะทำ damage อะแต่อย่างเงี้ยก็ออกมา burst ได้ออกมา kill ได้ ก็พอได้นะ ผมคิดว่าสองตี้นี้อาจจะเคลียร์ Abyss ก็ได้นะ คำแนะนำของไอดีนี้ก็ประมาณนี้นะ เพราะว่าอาวุธก็ถือว่าเยอะ อืมเดี๋ยวดูอาวุธสิ อาวุธก็ถือว่าเยอะมากอยู่แล้วนะ แล้วก็แทบจะมีอาวุธห้าดาวใส่ให้ได้แบบ ทั้งตี้อยู่แล้ว ผมก็ไม่มีคอมเมนต์อะไรนะ แต่ผมเห็นอาวุธเวลหกสิบเจ็ดสิบเนี่ย แร่อาวุธขาดหรือเปล่า ไม่น่าขาดนะโหพันหก พันหกแบบยัดเก้าสิบได้อีกหลายชิ้นน่ะเนี่ยหกเจ็ดเก้าสิบนี่ผมแนะนำเลยอ่ะชิ้นแรกเลยอ่ะ แล้วหลังจากหกเจ็ดก็นี่เลยดาบซิงชิวเนี่ยอัพให้เก้าสิบเลย ก็ประมาณนี้แหละหลักๆสองชิ้นนี้แล้วก็หาธนูดิโอนาซะหน่อยไหมเอ้ยเรามาดูดิโอนาดีกว่า ดิโอนาเป็นโจทย์สำคัญใน ไอ ดี นี้เพราะว่ามันเป็น sup ตี้น้ำแข็งให้กับการยูที่เขาเล่น artifact น้ำแข็ง ถ้าเกิดถ้าเกิด ไอ ดี นี้เนี่ยเป็นการยู artifact แบบสายสายชาร์จยิงอ่ะผมก็จะจัดอีกแบบหนึ่งให้นะ เป็นแบบเซียงหลิงเบนเน็ตเวนติอะไรเงี้ย ไม่ได้ไม่มีโล่เป็นจงหลีมาแล้วก็เป็นเบนเน็ตประมาณนั้นอ่ะเออเบนเน็ตเซียงหลิงจงหลีก็ได้แต่พอมันเป็นเซตน้ำแข็งผมก็เลยต้องมาดูดิโอนานะ อย่างดิโอนาเนี่ยคือไม่มีธนูใส่เลยแต่มี Sacrificial Bow ขัดห้าอยู่อันนึงนะ ก็ใส่อันนี้ได้นะครับนี่เนี่ยใส่อันนี้นะครับ แล้วก็อัพอัพเวลอาวุธให้ซะหน่อย แล้วก็ ถ้าเกิดโล่ไม่หนาเนี่ยยัด Artifact เอช พี ไปได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองดู ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองลง Abyss ดูรอบหนึ่งว่ามันจะไปได้ยังไงแล้วจะได้รู้ว่า damage มันขาดขนาดไหนนะ เพราะผมเห็นแบบของฟูมากอะทีนี้เพื่อเพื่อการลง Abyss ที่ง่ายขึ้นเนี่ยเราต้องการโล่หนาๆหน่อยจากเดียวหน้านะครับ ผมจะลองโยก artifact เล็กน้อยนะครับ ขออนุญาตโยก artifact เอ่อบวก เอช พี เอาบวก เอช พี มา เอาถ้วย เอช พี มา คือมันต้องเน้น เอช พี อ่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ปั้นไง เอ้ย <laughs> ทำไมดีลุกใส่นาฬิกาเลือดอ่ะ เอ้า มีนาฬิกา เอช พี สองสามอัน สองอัน ดีเลย แล้วก็ดอกไม้เนี่ย หาดอกไม้บวกยี่สิบที่ไม่มีใครใช้ใส่ เอ่อ อันนี้แล้วกัน อยู่ที่บาบาร่า ทำไมบาบาร่ามี artifact บวกยี่สิบถืออยู่วะเนี่ย ไอดีนี้น่าจะมีอะไรลึกลับที่เรายังเข้าไปไม่ถึงอีก แต่ไม่เป็นไร เราจะไม่ไม่ไม่เจาะเข้าไปลึก อ่ะ ทีนี้ดิโอน่าเราเลือดเท่าไหร่ละ เลือดหมื่นสาม อ่ะ ผมเลื่อนขั้นให้แล้วกันนะ ใช้ทรัพยากรนิดเดียวเอง ไอดีนี้ซนเยอะกว่าปกตินิดหน่อย โอเค มันมันเป็นเดียวหน้าที่อ่อนมาก แต่ไม่เป็นไรเราเราจะเอาไปใช้ดูนะ
あるの。
คือไม่ใช่อะไรผมอยากลองเล่นฮูเต๋า ซี สาม ถือโฮมาด้วยอ่ะ คือไอดีผมไม่มีฮูเต๋าไง ผมก็เลยอยากลอง เดี๋ยวนะ เราต้องจัดยังไงนะ เอ่อ จัดตี้น้ำแข็งไว้ข้างบนดีกว่า เอ่อ กันยู เราบอกว่ามีตัวอะไรบ้างนะ กันยู ทาทาเกลีย เวนติ ดิโอนา แล้วก็ ฮูเต๋า ซิงชิว
痛い。
剣女盤石。
創世のこの剣はわかるかい？形はせ左右る。
よっ。
ตีไม่โดน ลงมา
さよなら。おい。
เออ ผมขอถามเมนฮูเต่าทุกคนว่ามัน ทำไมมันทิศทางมันเล่นยากจังวะ
やば。
โอ้ย
岩山八九。
歌よ錦となれ。
เล่นไม่ง่ายเลยเนี่ยตัวเนี้ยไอ้ฮูเต่าเนี่ย
雨描きがたし。
กดชาร์จรัวๆมันก็แบบเหมือนไปผิดทางอะ
行こう。
เนี่ยต้องหันหน้าต้องหันหน้าหันหลังให้อะ เท่าไหร่วะเนี่ย กี่หมื่นวะ กี่หมื่นไม่รู้แต่แรงอยู่นะ ยากเพราะว่าโล่ดิโอน่ามันเอาไม่อยู่แน่ๆนั่นไง
次の仕事は
โอ้โห ยิงเมื่อไหร่จะตายเนี่ยตัวนี้
ついて。
はっ、逃げられるかな。
โห damage ไม่พอแบบจริงจังเลย
足元に気をつけ。反省しなさいよ。どこから？私は。やっ。
ค่อนข้างช้าเลยอันเนี้ย
逃げようなんて思わないでよね。部外者禁止。契約は
อุ้ย อุ้ยพลาดด้วย เอาใหม่เอาใหม่
まだ終わっ。
damage ตี้น้ำแข็งช้าไปจริงๆด้วย ถ้าเป็น ถ้าเป็นตี้ไฟจะเล่นง่ายกว่านี้เยอะเลยนะ กับ กับบอสตัวเนี้ย ผมว่ามันน่าจะได้แรงกว่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองสลับ
ここだよ。
この剣はわかるかい？
ตี้เนี่ยพอ damage มาจากฮูเต๋าตัวเดียวอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยยืดหยุ่นไงเพราะอัลเบโดมันเติมไม่ค่อยได้ใช่ไหม แล้วก็คือแบบทุกอย่างต้องพึ่งฮูเต๋าหมดเลยตีเนี่ย ไงก็ต้องไปปั้นอัลเบโดเพิ่มอ่ะดูแล้ว
創世の術。難攻不落。
นานมากเลยนานมากเลยเพราะรวบมอนไม่ได้ด้วย รวบมอนไม่ได้มันก็เลยแบบต้องให้ฮูเต๋าพุ่งตีทีละตัวโหโคตรช้าเลย
いや、隙を見せるのはほんの一瞬だ。
風雪の縮図。
ตีนี้ก็ไม่มีความเข้ากันเลยจ้าโอ้โห
全力攻撃。
กลายเป็นแข็งมอนไม่ได้เลย คิดว่าจะคิดว่าจะมันจะแบบพอได้แต่คือมันไม่ได้เลยอะเอาทาทาเกลียมา พยายามตีน้ำเนี่ย ทำไมมันเบาจังวะเนี่ยมันไม่ขี้ มันไม่แข็งแล้วมันไม่ขี้ โอ้ย อ่ะโอเคหลังจากที่ไปลองลงมาเมื่อกี้ก็หวังว่าจะเห็นภาพมากขึ้นว่า ไอ ดี นี้มันมันขาดตกบกพร่องยังไงนะครับก็การที่มีอาวุธห้าดาวเยอะเนี่ยก็ใช่ว่าจะเคลียร์ Abyss ได้เสมอไปแต่ผมคิดว่าถ้าเป็นบางคนที่แบบ คือถ้ามีเวลามากกว่านี้เนี่ยคือผมมีเวลาแป๊บเดียวผมก็เลยจัดทีมที่คิดว่าดีที่สุดถูกไหม คือ ไอ ดี แบบนี้เนี่ยถ้ามีเวลามากกว่านี้แล้วลองแบบสลับนิดสลับหน่อยแบบเฮ้ยเอาตัวนี้แทนซิ ดูซิเอาจีนลงไปแทนตรงไหนเอา อะไรอะเบนเน็ตลงไปแทนตรงไหนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะผ่านได้นะแบบแบบใช้แบบเหมือนงัดไปอะงัดผ่านไปให้ได้แต่ผมก็ว่าไม่ง่ายนะถ้าเกิดผมลองจัดแบบเมื่อกี้แล้วมันมันผมเล่นไม่ได้ก็แปลว่ามันไม่ง่ายแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่แนะนำเลยนะปั้นปั้นจงหลีอัลเบโดไอซิงชิวให้ให้สุดขึ้นไปนะโดยเฉพาะอัลเบโดนะอัลเบโดผมว่ามันคือแบบ คือตี้ฮูตี้ฮูเต่าถ้ามีอัลเบโดมันจะมาเติมช่วงที่แบบ damage หมู่หรือแบบช่วงที่ฮูเต่า drop ได้ดีมากๆเลย แล้วก็อย่างการยูสายน้ำแข็งเนี่ยคือ ไอ ดี นี้แล้วก็อาวุธนี้เนี่ยค่อนข้างไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยนะเพราะว่าตัวตัว ตัวแปะน้ำขาดไป เพราะฉะนั้นที่ผมแนะนำคือ จะบอกว่าให้หาเซต artifact ใหม่ก็ก็ไม่ง่ายผมว่าที่ผมแนะนำคือปั้นเซียงหลิงขึ้นมาดีกว่า ปั้นเซียงหลิงขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็เอา เอาทาทาเกลียเป็นตัว main แทนอะเอาทาทาเกลียเป็นตัว main เล่นกับเซียงหลิงเบนเน็ตแทนผมคิดว่ามันจะง่ายกว่าแน่ๆนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นโดยสรุปการบ้านของ ไอ ดี นี้นะก็คือ หนึ่งคืออัลเบโดนะอัลเบโดผมคิดว่าต้องต้องแน่นกว่านี้หน่อยแล้วก็สองคือตัวแบบ support ที่มันขาดขาดไปไปอ่ะแบบขาดขาดไปไปหมายถึงแบบเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบอะไรเงี้ยขาดนิดขาดหน่อยอ่ะเออนั่นแหละซิงชิวจงหลีนะก็เอาขึ้นมานะครับแล้วก็ลองคิดถึงโจทย์อีกตี้หนึ่งว่าจะใช้การยู main หรือใช้ทาตาเกลีย main ถ้าจะใช้การยู main เนี่ยผมแนะนำให้หาตัวน้ำมาแปะดีๆเปิด kokomi เลยก็ได้ถ้ามีงบนะหรือหาเซต artifact ใหม่ไปเล่นสายไฟแทนนะครับซึ่งไม่ว่าจะทำยังไงเนี่ยไม่ว่าจะเล่นสายไหนจะทาทาเกลีย main หรือจะการยู main เนี่ยที่ให้เลือกสองตัวเนี้ย ก็ต้องปั้นเซียงหลิงทั้งคู่นะครับ แล้วมีหอก The Cat อยู่แล้ว ซึ่งหอก The Cat เนี่ยเป็นหอกที่ดีที่สุดสำหรับเซียงหลิงเลยนะครับ แรงกว่า ห้า ดาวบางชิ้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ได้เลยนะเนี่ยขัดสี่แล้วด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอัพอาวุธอันเนี้ยให้ เก้าสิบ แล้วก็เอา artifact Diluc กับคลีเนี่ยโอนมาให้เซียงหลิงเนี่ย ก็จะได้ตัวไฟฟูฟูอีกตัวที่พร้อมแปะไฟให้กับทาทาเกลียหรือให้กับการยูทานาเมตได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับก่อนจะจากไปกับ ไอ ดี นี้นะ ผมคิดว่าเต่าตัวนี้เนี่ยเลือดน้อยไปหน่อยด้วยนะครับ คือถ้าผมจำไม่ผิดฮูเต่าใช้ artifact บวก เอช พี น่าจะดีกว่าบวก Attack นะ ไม่แน่ใจว่าทำไมอันนี้เป็นบวก Attack คือเนี่ยมีบวก เอช พี ทั้งสองอันนะครับ ผมว่าเปลี่ยนอันใดอันหนึ่งเนี่ยเอา crit rate ดีกว่า เปลี่ยนเอาอันนี้มาให้ฮูเต่าถือเนี่ยเลือดเพิ่มมาเป็น สามหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็ crit rate crit damage ก็ใกล้ๆเดิม ผมว่าอันนี้ดีกว่าเยอะนะ ใช่ไหมผมผมไม่แน่ใจผมขอความคิดเห็นจาก main ฮูเต่าด้วยนะ แต่ผมคิดว่าแบบแบบเนี้ยแบบนาฬิกา เอช พี แล้วเลือดทะลุ สามหมื่น เนี่ย น่าจะแรงกว่านะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสุดท้ายที่ที่ปรับให้ แต่ว่า คือผมไม่คิดว่ามันจะต่างกันเยอะขนาดนั้นนะ เพราะว่าถ้าต่อให้ฮูเต๋า full ยังไง แต่ถ้าตัวอื่นที่พูดไป สอง ทีมยังไม่เต็มเนี่ย ก็ก็ไม่ง่ายอยู่ดีนะครับ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดแล้วของ ไอ ดี นี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเจ้าของ ไอ ดี และท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้เนี่ยก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง lakoi Play หน่อยนะครับ วันนี้ lakoi Play ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย วู้